สวัสดีครับ
กดกระดิ่งครับ กดกระดิ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มีมาเซน
ค่ะมีแขกด้วยวันนี้
มีแขกด้วยครับมาครอบครัวมาทั้งครอบครัวเลย
ค่ะเขาบอกว่าห้องนี้เป็นห้องที่วิวดีที่สุดในโรงแรมเลย
ใช่ครับ
ค่ะ ให้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
โบกมือให้กล้องหน่อย
พอเราเช็คอินได้สักครู่นะคะ ทางโรงแรมก็จัดขนมนมเนยคานาเป้มาให้เราเป็นกองอย่างที่เห็นเลยค่ะ บอกตามตรงว่าประทับใจมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็กินกันอย่างอร่อยอร่อยเลย
ก็ข้างหน้าเลยก็จะเป็น ส่วนของชายหาดส่วนตัวนะอันนี้มันไม่ได้ติดหาด แบบ 100% นะครับมันเหมือนกับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆเลยเพราะว่าใน
แต่อันนี้คือแต่มันเหมือนกับ
มองไม่เห็นครับ
ส่วนเนี้ยทั้งหมดอะเราได้หมดเลยไง
ใช่ครับเราเตะบอลหรืออะไรก็ได้เล่นตรงเนี้ยก็ได้
ใช่
เลยแล้วก็ ห่างออกไปตรงขอบเนี่ยมันจะไม่ใช่หาดทรายนะ มันจะเป็นน้ำเลยครับไม่รู้ว่าพอน้ำลงแล้วมันจะเห็นสันทรายหรือเปล่าครับก็ไม่ได้อันใช่ครับ
แต่ก็คือตรงนี้มันเป็นส่วนทะเลน่ะเนาะ
จะติดทะเลเห็นทะเลเลย แต่ว่าไม่ได้ติดกับชายหาดนิดเดียว
อือฮึ
แต่ตามภาพมาเนี่ยเขาบอกว่าพอน้ำลดมันก็จะเห็นทรายนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะสวยขนาดไหน แต่ว่าไม่ได้อันตรายขนาดนั้นเพราะว่ามันมีแบบเขาเรียกแบบแนวกั้นอะประมาณ3 เมตรนะครับถ้าไม่หลักๆอะไรเดินเล่นตรงนี้ก็ยังได้อยู่ เนี่ยครับโอเค
ก็มีเดย์เบด
ข้างในทั้งหมด แล้วก็มี ให้ สวิงลิงโก้ได้
ค่ะ
โอ้ยใหญ่ สบายสบาย
ส่วนนี้ก็จะเป็นของห้องพักของเราทั้งหมดเลยนะคะ
นี่ก็ ของเราวันนี้ก็มาของตัว กันได้ ที่นี่มันมีทีเด็ดอย่างหนึ่งก็คือเป็นช็อกโกแลตเอานะครับเราสามารถที่จะกินช็อกโกแลตฟรีได้ช่วงกี่โมงครับ
บ่าย 3ถึงบ่าย 4 โมงไม่อั้นเลย
นะครับเป็นเมนูช็อกโกแลตของเขาก็สั่งได้เลย
นะคะ เขาบอกว่าผงทองช็อกโกแลตเนี่ยราคาลงมาเป็นหมื่นเลย
คุ้มมาก
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นที่พักทั้งหมด2ห้องนะคะเป็น two bedroom beachfront แค่ะเอาให้คุณเบนพาไปดูทีละห้องเลยส่วนด้านหน้ายังไม่หมดเลย
เตียงอาบแดด
<laughs> แล้วก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นส่วนของแถมนะคะคนกินกล้วยกันอยู่
ใช่ครับ ครับ
นะคะค่ะ
กินกันแล้ว
welcome ค่ะเดี๋ยวพาไปดูส่วนของ
เดี๋ยวเข้าในห้องกันนะนี่แล้วก็มีแบบเหมือนแบบความไทยนิดนึงที่ล้างเท้าเนี่ยเราใช้เลย
ห้องแรกกันเลย ที่ล้าง
มีแบบกระบัดแบบไทยๆล้างก่อนขึ้นเรือน อีแดงล้างเท้าให้กูสิ
คุณ
ใช่ครับ
ใช่คุณหญิงกำลังนั่งกิน welcome food กันอยู่นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในส่วนของข้างในห้องกันนะคะนี่มีสระว่ายน้ำส่วนตัวเด็กๆคือแบบกรี๊ดมากตอนเข้ามาค่ะโบกมือหน่อยค่ะโบกมือหน่อยค่ะ
ก็มี ใช่ครับตรงนี้มีนี่ด้วย สระว่ายน้ำ น่าจะประมาณเมตรหนึ่งนะครับเมตรถึงเมตร20
ค่ะกำลังนั่งกิน welcome food กันเลยค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน
ตอนลง สวัสดีครับ
เป็นส่วนของห้องแรกนะคะ
ห้องแรกนะครับเข้ามาดู ก็อันนี้จะเป็นเตียง เดี่ยวนะครับ
ค่ะ
ภายในห้องนอนก็ประมาณนี้ก็มีทีวี
โอ้แต่แบบแอร์เย็นฉ่ำมากแล้วก็ในที่จุดขายก็ว่ามันอยู่ที่วิว
ให้ ใช่ครับจุดขายก็คือเห็นวิวแบบพาโนรามา
เพราะว่า เราสามารถมองวิวจากเตียงได้เลยพี่เบนเปิดม่านเลยจ้ะ
ไม่ถึงกับ360นะเป็น180องศา
แต่คือข้างหน้าเราเนี่ยคือทะเลเลย
ใช่ ตื่นมาก็เห็นเลย
ค่ะ นี่ โอ้โหเนี่ยแล้วก็มีที่นั่งให้นั่งด้วยนะคะด้านนอก
ใช่ครับอันนี้ก็เปิดได้เหมือนกัน
ค่ะ
ตื้อ แม่
เนี่ยก็อาจจะดูแบบลูกหลานเล่นน้ำอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องกังวลแล้วก็มาอยู่ในที่เย็นๆได้นะคะ
แล้วก็
ส่วนนี้จะเป็นส่วนของ
ข้างในก็เป็นเหมือนกับ
ห้องน้ำ
closet อยู่ฝั่งนี้แล้วก็มีห้องอ่างล้างมือสองอ่างสำหรับคนที่ แยกกันใช้นะมาสองคนอาบน้ำพร้อมกันได้ครับแล้วก็มี ตรงนี้ มี rain shower ด้วยนะฝั่งนี้นะครับ
ค่ะจะเป็นห้องน้ำ
ก็จะเป็นห้องสุขามีสองฝั่ง
ค่ะ สุขาก็มาตรฐาน
มาตรฐานทั่วไปนะครับ
<laughs> เราก็คงไม่ถ่ายเยอะได้แช่น้ำได้เลย
จะเป็นแบบแกรนิตนะครับฝัง
ใช่ค่ะ
ตัวลงไปเลย
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เขาใช้
น่าจะเป็นแบรนด์ของเขาเลยนะครับนี่อัสลาโซฟก็เป็นแบรนด์ของเขา
ค่ะใช่แล้วก็ มีกระเป๋าให้ด้วย
ครับมีกระเป๋า shopping bag
ไม่เอาเดินชายหาดนะก็
ใช่ครับดูครับไม่ต้องกลัวเปียกนะ
ค่ะแล้วก็ มีเตารีดให้เรียบร้อยเลย
มีเตารีดให้ไม่ต้องโทรเรียกนะเพราะห้องมันไกลนิดนึงจาก ห้องนี้อยู่ห่างจาก
ล็อบบี้
ล็อบบี้ประมาณ300เมตรนะครับเดินออกไปเนี่ยอาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่แต่ว่าสามารถกดศูนย์เรียก รถ กอล์ฟได้ตลอดเวลาเลย
ใช่ใช่อ่ะพี่เป็นเปิดค่ะ นี่เขาบอกว่าโทรเรียกได้ตลอดเลยนะถ้าชากาแฟหมดหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
ใช่ครับ กาแฟก็ดีนะมาตรฐานนะครับ เอสคูทั่วไปใช้ง่ายครับเอสกาแฟเอสเปรสโซ่ เนสเพรสโซ่ นะครับมีทั้งเอสเปรสโซ่มีแลงโก้แล้วก็ ดีคาเฟนเนโต้ยากเลยเรียกไม่ถูกนะครับแล้วข้างในมีอะไรบ้างนะ กิน ตู้เปล่าครับไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยตู้เปล่า
ไม่มีอะไรเลยครับ
ก็พวกแบบแก้วเกิลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับแต่ว่าตรงนี้มันติดกับ
ห้องอาหาร
ห้องอาหาร ห้องอาหารเช้าแล้วก็ห้องอาหารที่เราทานช็อกโกแลตเอาได้
ค่ะก็เดี๋ยวเราจะไปดูต่อกันในส่วนของห้องที่สองนะคะอันนี้คืออะไรคะ
ห้องที่เดี๋ยว ห้องอาบน้ำแบบธรรมชาติครับสามารถจริงๆมันใช่มันจะเป็น
อ๋ออยู่หลังบ้านใช่ไหมคะ
connecting room กัน
อ๋อบางทีถ้าเกิดว่าเข้าไปแบบ
นี่ครับมี
จากไอ้
ใช่
ผลิตภัณฑ์ด้วย
นี่ อ๋อครับอันนี้คืออะไรครับน้องบอสอ๋อไว้แบบว่าอาบนอกบ้านเนาะจะได้แบบไม่
ครับผม
บางคนไม่อยากเดินเข้าไปในบ้าน
อันนี้น้ำอุ่นอันนี้น้ำร้อน
ค่ะ
อันนี้น้ำเย็นอันนี้น้ำร้อน
อย่าเพิ่งเปิดนะครับลูก
ไม่เปิดครับไม่มีทางเปิด
นะโอเคเดี๋ยวไปดูห้องอีกห้องหนึ่งกันดีกว่า
ไปกันนะครับ
นำไปเลย
ต่อกับห้องนอนเลยนี่
ห้องต่อไปนะคะ
ค่ะนี่อีกห้องหนึ่ง
ครับเป็นห้องที่ 2นะครับเป็น เตียงคู่ นี่เป็น2เตียงแยกนอนเพราะเรากลนนะครับก็เห็นวิว180องศาเหมือนกัน ในข้างในเห็นหมดเลย แล้วก็ ดูริมหาดนะครับ อันนี้ไม้อยู่ไหนเอ่ยหาไม่เจอ
อันด้วยค่ะต้องดึงจากอันหน้าอันกลางค่ะ
โอเคนี่ครับ
นี
จริงๆนี้ห่น้าต่างเปิดได้นะครับ
ใช่แล้วมีโซฟาให้ด้วยเนี่ยคือดูวิวได้เลยอ่ะ
หน้าต่างเปิดได้เลย
เดี๋ยว
คือแบบ
เลื่อนครับ
อย่าเพิ่งเปิดก็ได้ค่ะ
นี่ครับเลื่อนได้
ปาเลสเตชันมากเลยสบาย
อืม
ปาเลสเตชันนี่มีอะไรกัน
คืออะไรครับน้องเบิร์ด
ปาเลสเตชัน ทำไมผ้าห่มเลือกเอา
ค่ะ
แล้วก็ที่นอนครับก็
สบายไม่สบายดูหน้าน้องบอส
สบายดูนะครับหน้าน้องบอลน้องบอลตรงนี้
ค่ะแล้วค่ะแบบ
แล้วก็
ห้องต่อไปค่ะ
ห้องต่อไปก็
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
แล้วก็มีตู้เซฟให้เก็บ
ตรงนี้เป็น closet ก็เป็น closet
อุ้ยตาย พวกคุณเป็นใครคะเนี่ย
แล้วก็เป็น
คน
อ่างอาบน้ำ
คนนี้เขาก็
อ๋ออ่างอาบหน้า
คนนี้เขามาล้างหน้า
ใช่ครับใช้เรียบร้อยแล้ว
เราใช้ก่อนเจ้าของห้อง
แล้วก็ห้องน้ำ
อ้าว
ใช้ได้จริงนะครับสะดวกสบายใช้เรียบร้อยแล้วครับ อีกห้องหนึ่ง
โอ้โห
อ่างอาบน้ำนี่ลงไปแช่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันครับ
ไม่ต้องเปิดน้ำเลยนะคะ
แล้วก็ นี่ก็ rain shower
เหมือนกันคือเหมือนกันกับห้องเมื่อกี้เลย
เหมือนกันเดี๋ยว จะพาลองออกไปนะ
ค่ะ
ลองเปิดนี่ออกไปได้จริงนี่ครับ
อันนี้จะเป็นส่วนที่สามารถอาบน้ำได้ข้างนอกนะคะบางทีแบบอยากเปลี่ยนบรรยากาศหรือไม่อยากให้มันหกเอ้ยอย่าเปิดลูกเดี๋
อย่าเพิ่งเปิดครับ
ยวเปียก
โอเค
นะคะประมาณนี้นะคะพี่เป็นล็อกก่อน
นะ รีวิวแนวบ้านๆของเรานะครับ น่ารักน่ารักก็
ค่ะ
สำหรับ Mövenpick นี้ถ้าสำหรับครอบครัวคุณให้กี่ดาว
เดี๋ยว เพื่อให้กี่ดาวล่ะ
ผมให้มันสัก
ดูจากความประทับใจของที่ทุกคนแบบว้าว
ถ้าให้ที่บ้านนะเหมาะสมกับราคาเนี่ยก็ให้9ดาวเลยมันสะดวกตรงที่ว่า มันอยู่แบบครบครันในนี้ครับ คุณไม่ต้องไปไหนก็ได้วัน
บอกเลยว่าประทับใจห้อง Beachfront ของ Mövenpick Asara มากๆเลยนะคะ นอกจากวิวทิวทัศน์ที่สวยแบบไม่ต้องแบ่งใครแล้วเนี่ย ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องอย่างครบครันทั้งชายหาดส่วนตัวสระว่ายน้ำที่ครอบครัวไหนพาเด็กๆมาก็สามารถเล่นน้ำได้อย่างส่วนตัวในบ้านเลย มีความสุขจริงค่ะ นอกจากนี้นะคะกับก็ยังจองที่พักอีกโซนหนึ่งด้วยนะคะ เป็นโซนลากูนที่จะให้อีก feeling หนึ่งเลยนะคะ ที่เมื่อกี้เป็นทะเลเนาะอันนี้ก็เป็นบึงนะคะ บึงบัวสวยมากๆเหมือนกันไปดูห้องพักกันเลย
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ว้าวมาอยู่ห้องไหนคะเนี่ย
ห้องอะไรไม่รู้เหมือนกันครับ
ห้อง terrace นะคะอันนี้ก็บรรยากาศก็จะเป็นแบบบึงนะคะ
ห้อง terrace ครับ
ห้องนี้หนุ่มๆอยู่นะคะ
มีสองเตียงครับ
มีสองเตียงเพราะว่าใช่เขานอนกันสองคนนะคะ
หนึ่งคู่
นี่เจ้าของห้องนะคะ ของขวัญวันเกิด
เฮียเด็กที่สั่งมาคืนนี้7 คนนี่กี่โมง
เด็กจัดมาให้เลย
ประเด็นคือพายเรือมานะ เพราะว่าข้างหน้าเป็นบึง
มาทิ้งด้วย
ปฏิบัติไหมคะ ต้องการต้องการต้องการ
เป็นยังไงกันบ้างคะสะดวกสบายมากๆเลยใช่ไหม นี่ก็ birthday boy อีกคนนึงนะคะ เกิดเดือนเดียวกันพามาฉลองพร้อมกันประหยัดค่ะ ต้องบอกเลยว่าห้อง terrace นะคะ มีผังคล้ายกับห้อง beachfront อยู่เหมือนกันทุกคน ในส่วนของด้านในนี่คือจัดวางได้คล้ายคลึงกันมากเลยนะคะ จะต่างกันในเรื่องของ detail ความหรูหรานิดหน่อยนะคะ บางอย่างเท่านั้นเอง แต่โดยรวมแล้วคือคล้ายกันมาก แล้วก็ห้องก็กว้างขวางด้วย ใครที่เบื่อบรรยากาศแบบทะเลทะเลนะคะ ลองเลือกเป็นห้อง terrace ดู สวยคนละแบบแต่ให้บรรยากาศดีเหมือนกันฟินเหมือนกัน ในส่วนของบรรยากาศโดยรวมของโรงแรมนะคะ เรียกได้ว่าเขาตกแต่งได้สวยมากๆอะทุกคนทุกมุมของโรงแรมสามารถถ่ายรูปได้หมดเลย ที่กับรู้สึกนะคือมาที่เนี่ยมันได้หลายบรรยากาศมากๆ เดินไปทางนี้เป็นโซนทะเล เดินไปอีกทางนึงเป็นโซนบึงอย่างเงี้ยค่ะ มันให้เรารู้สึกตื่นเต้นรู้สึกไม่เบื่อ ใครกำลังมองหาที่พักสำหรับครอบครัวนะคะ Mövenpick Asara รีสอร์ทหัวหิน ถือเป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยทุกคน ที่นี่เขาพร้อมสรรพด้วยบรรยากาศที่จะช่วยเติมเต็มวันหยุดของคุณให้ตลบอบอวลไปด้วยความสุข เอากลับบ้านไปไว้ในความทรงจำอีกนานแสนนาน